รถอยู่กับรถอยู่ก็ดันดูได้ครับถ้าขนาดนี้คือตึงครับตึงเกินไปครับ ระยะระยะพอดีจะ นี่ครับแค่นี้ครับระยะพอดีครับ เตลิดนี้คือหย่อนเกินไปครับ นี่คือหย่อนเกินไปนะครับนี่ ตั้งสายพานก็มีประแจสองเบอร์แค่นั้นครับเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสองอย่าง ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ก็มาถึงขั้นตอนตั้งสายพานนะครับสายสายพาน มาตรฐาน ตึงตึงหย่อนเท่าไหร่นะครับแต่ละรุ่นนะครับ มีมาตรฐานนะครับมีมาตรฐานแต่ละรุ่นนะครับ แต่รุ่น L ทั้งหมดก็มาตรฐานอยู่ที่สิบสองมิลลิเมตรนะครับสิบสองมิลนะมาดูวิธีตั้งขั้นตอนตั้งนะครับ แล้วก็ มาตรฐานแต่รุ่นครับเดี๋ยวจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปแต่รุ่นรุ่น M รุ่น B รุ่น M รุ่นต่างๆนะครับเดี๋ยวจะบอกไว้ท้ายคลิปนะครับแต่รุ่นไม่เหมือนกันนะครับ รุ่น รุ่น M เนี่ยจะจะหลายครับระยะระยะห่างครับระยะฟรี จะแตกต่างกันนะครับแต่รุ่น L จะสิบสองครับ ครับต่อจากคลิป คลิปที่ประกอบนะประกอบหม้อน้ำเสร็จแล้วครับประกอบใบพัด ฝาปั๊มวาล์วนะ เรียบร้อย มาต่อที่ วิธีตั้งสายพานนะครับ ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าตลับเมตรก็ได้ครับนี่ครับ มิลลิเมตรนะครับนี่ครับ สิบสองนะครับสิบสอง สิบสองดูครับ นี่หนึ่งกับสอง หนึ่งมาสองนี่ก็สิบนะครับสิบสิบสองเนี่ยประมาณ สิบสองขีดเล็กๆนี่ครับเหมือนกับไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดสามสิบเซนนะครับสามสิบมิลลิเมตร ถ้าไม้บรรทัดนะครับ อันนี้ ดูระยะ นี่ครับ ตั้งไว้ตรงกลางเลยนะครับถ้าไม้บรรทัดก็ ชนเลยครับถ้าไม้บรรทัดไม้บรรทัดก็ชนเลยครับเนี่ย ก็ยี่สิบ เนี่ยครับ วัดดูครับ ดูได้นี่ครับ เห็นไหม ยี่สิบครับดูได้ยี่สิบอ่ายี่สิบแล้วก็ดันเข้าไปครับดันเข้าไปให้มันอยู่เลขไหน เลยเลขแปด เลยเลขแปดไปนิดนึงครับเนี่ยคือสิบสองครับ ดันถ้ามันถ้ามัน ถ้ามันเตลิด เนี่ยโฟกัสไหมถ้ามันเตลิด เตลิดเตลิดเลขแปดไปเยอะแล้วก็ตึงครับ ถ้าไม่ถึงไม่ถึงเลขแปดแล้วก็หย่อนลงมาอีกครับให้มันเลยเลขแปดไปสองขีดครับ นี่ครับก็ก็คือสิบสองนะครับสิบสองนี่ครับ ครับก็ดัน ดันดูที่ที่ ไอ้วัดเมื่อกี้นี่ก็ดันเข้าไปครับนี่ครับนี่ก็หย่อนจะเตลิดเลยครับนี่หย่อนมากครับนี่ ถ้าหย่อนมากเป็นยังไงครับไดไดไม่ชาร์จครับถ้าหย่อนมากครับ ถ้าตึงมากคือ นิดเดียวแค่นี้คือตึงครับนิดเดียวแค่นี้คือตึงเกินไปครับตึงเกินไปทำไมครับ ลูกปืนนะลูกปืนเนี่ย ปั๊มน้ำครับลูกปืนใบพัดเนี่ย แตกครับจะแตกง่ายครับแต่แตกง่าย ถ้าตึงมาก ขนาดนี้คือตึงครับถ้าถ้าได้ ลองลองดันดูนี่ดันดูก็ได้ครับใครมีอยู่รถอยู่กับรถอยู่ก็ดันดูได้ครับถ้าขนาดนี้คือตึงครับตึงเกินไปครับ ระยะระยะพอดีจะ นี่ครับแค่นี้ครับระยะพอดีครับ เตลิดนี่คือหย่อนเกินไปครับ นี่คือหย่อนเกินไปนะครับนี่ ตั้งสายพานก็มีประแจสองเบอร์แค่นั้นครับเบอร์สิบสี่กับเบอร์สิบสองครับเบอร์สิบสองอย่าหมุนตรงนี้ เบอร์สิบสองส่วนเบอร์สิบสี่จะหมุนตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ เบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ครับตัวนี้ใช้แค่สองเบอร์ครับนี่ แล้วก็หมุนให้มันตึงๆไว้ก่อน แล้วดันเข้ามันจะง่ายครับดันดันเข้า ดึงออกมามันตึงๆหน่อย หมุนให้มันพอมันตึงๆครับตึงๆไว้ก่อนนะครับอย่ารวม ก็ก็ หมุนน็อตเข้าให้มันตึงๆให้มันฝืดๆหน่อย เดี๋ยวแต่ละรุ่นเดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกไว้ครับแต่ละรุ่น ระยะมาตรฐานเขาตั้งไว้แค่ไหน แต่รุ่น นำไปใช้ได้ครับ มีประแจเบอร์สิบสอง สิบสี่ในรุ่นสามสิบหกนะครับ เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่ก็หมุนตัวนี้ด้านล่างนี่ครับ ครับ เบอร์สิบสี่ เข้าให้มันตึงๆหน่อย ขยับดู ฝืดแล้ว ตึงเกินไป คลายออกหน่อย ดันลงมาแล้ว นี่ครับ กดดู นี่ นี่ก็หย่อนอยู่นิดนึงครับหย่อนนิดนึง ไม่ได้วัดนะครับวัดดูก็รู้ครับเราจะรู้ ว่าเกินสิบสองครับเกินสิบสอง ก็ไม่มี คนถือกล้องให้ ขาตั้งกล้องก็ไม่มี นี่ครับ ตึงเมื่อกี้มันหย่อนครับตึงขึ้นมามันก็อยู่ เมื่อกี้ยังไม่ตึงครับยังไม่ตึงไม่ตึงตึงขึ้นมาแล้ว อยู่ระยะดูครับ ระยะกี่กี่มิล อ่าแปดครับแปดเห็นไหมแปด ถ้าอยู่ตรงแปดนะครับ ตั้งไว้อยู่ตรงแปด ตรงเลขแปดแล้วก็ดันเข้าไปให้อยู่ตรงเลข เกือบถึงเลขหกครับ เลยเลขเจ็ดไปสองครับสองขีดก็สิบสองนะครับคือสิบสองนะครับที่ตั้งครับก็ ช่องละสิบนะครับช่องละสิบ สิบ เอ้ย ช่องละห้า สิบอ๋อ สิบ ช่องละช่องละสิบ ช่องละสิบครับช่องละสิบ สิบมิล นี่ครับ ก็ไปอยู่เกือบเมื่อกี้เลขเก้าถ้าเลขเก้าก็มาถึงเลขเลข เลขแปดสองขีดครับ เลยเลขเก้าไป สิบขีดครับนับขีดเล็กๆนะครับง่ายๆครับนับขีดเล็กหนึ่งมิล สองมิลสามมิลสี่มิลห้ามิล ช่องหนึ่งก็สิบมิลครับสิบมิล <laughs> ช่องหนึ่งสิบมิล ก็เลยช่องหนึ่งไปก็สองครับสิบสองครับประมาณครับสิบสอง ประมาณสิบสองครับ ครับ นี่ก็ เราเอาไว้อยู่เลขแปด ครับเอาเลขแปดนี่ครับเลขแปด ไอ้แปดก็ดันไปเลยเลขแปดไปสองขีดแค่นี้ครับสองขีดเล็กนะครับนี่ก็สิบสองนี่ครับ ดันดู นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมตั้งก่อนให้ให้ดูครับ ครับประมาณนี้ นี่คือ ตึงอีกนิดนึงครับตึงอีกนิดนึงก็ได้ครับนิดเดียวครับนิดเดียว ตึงนิดเดียว ตึงอีกนิดเดียวครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะตึงก่อนไม่มีคนถือกล้องให้ นี่ครับก็ขยับขยับดูครับตรงตรงได้ก็ค่อยล็อกครับ ค่อยล็อกนี่ตึงเอาตัวนี้ตึงๆไว้ก่อนครับ มันดันได้ครับดันได้หมุนตัวนี้ให้มันพอตึงๆมือครับเราดึงได้ นี่ครับ ดึงออกมาได้นี่ครับขยับมาได้ พอตึงๆมือ โอเค ดูชัดๆจะๆเลยครับ มันล็อกอีกหน่อยตึงมือ ดึงออกมาได้ครับ เดี๋ยวจะล็อกให้ดู นี่ก็ อยู่แล้วเราตั้ง นี่ครับตึงตึงแล้ว ไม่ได้ไม่ได้งัดนะครับแค่มือดึงครับไม่ได้งัดเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องใช้เหล็กใช้อะไรงัดครับ ถ้าเหล็กงัดมันจะตึงเกินไปครับ ไม่ต้องไปงัด นี่ก็ได้แล้วค่อยล็อกครับ นี่ครับ ไม่มีคนมือหนึ่งก็ถือถือกล้องอยู่ไม่มีมือดันนี่ครับ เดี๋ยวหาที่วาง ไม่มีที่วางกล้อง วางบนนี้ได้ไหมเห็นไหม ไม่เห็น ตรงไหนจะเห็นนี่ เดี๋ยวตั้งก่อนตั้งให้มันพอดีพอดีก่อน อ่าครับก็หาวิธีวางได้แล้วก็ดูกันชัดๆจะๆเลยทีนี้ นี่ครับดู เห็นไหม กล้องไม่โฟกัสเลย อ่าโฟกัสแล้ว นี่ครับดูตรงสายพานฝั่งในนะครับริมใน ริมในอยู่ที่เท่าไหร่ เลขห้า เลขห้าตรงครึ่งนะครับตรงครึ่งเลขห้านะครับริมในเราก็ดันมา ดันมาให้มันถึง เลยเลขสี่ไป รับจากนับนับสิบสองขีดนะครับสิบสองขีดไม่ทัดกันเหมือนกันครับง่ายๆครับ นับนับดู นี่ จากห้ามาก็ถึง ตรงนี้ ตรงครึ่งระหว่างสามกับสี่ก็เลยไปอีกสองขีดนะครับเราจะดันดูครับดันดู จะดันให้ดู ตัวนี้ยังไม่ตั้งนะครับตัวนี้ เลยครับ มันไปถึงเลขสามครับเลยเลขสามตรงหลังเลขสามนิดนึงนะครับ ดูครับ นี่ครับ เลยเลขสามไปก็ ดึงมานิดนึงครับนี่จริงดึงมาก็ตึงแล้วครับดึงมาก็ตึงแล้วแต่เรามีไม่มีคนดึงแล้วก็หาอะไรงัด ก็ได้งัดครับ งัดมันออกมาเพราะว่าเราหมุนตึงๆไว้แล้วงัดออกมาก็จะอยู่ อพอแล้ว ออกมาตะเลิดมั้งไงกี่ ดูครับ ไม่เกินเลขสามนะครับมันตรงตรงนี้อยู่ระหว่างเลขสี่เลขห้าอยู่ตรงครึ่งนะครับเราก็ดันไปให้มันเลยครึ่งระหว่างเลขสามกับเลขสี่ ก็สิบสองครับสิบสอง อ่าพอดีเลยเนี่ย นี่ครับ พอดีครับพอดี พอดีเราก็ล็อกเลยทีนี้ พอดีเราก็ล็อกเลย ล็อกแน่นเลย สองเบอร์ เบอร์สิบสี่ แค่นี้ครับสองเบอร์ล็อกสองเบอร์ครับ ตัวนี้ไม่ต้องไว้ไม่ต้องไว้ยุ่งมันครับตัวนี้จะมีสามตัว อีกตัวหนึ่งไม่ต้องไปยุ่งมันตัวข้างในครับไม่ต้องไปยุ่งมัน อยู่สองตัวแค่นี้ครับ ครับ ตัวด้านล่างสองตัวแค่นี้ครับ ก็จะ เติมน้ำครับน้ำน้ำยังไม่เติมครับ จะเติมน้ำ วิธีเติมน้ำนะครับ ที่เติมน้ำถ้าใครซื้อน้ำยาหม้อน้ำมา จะรอนเดียวนะครับจะรอนเดียวนะครับนี่สองจะรอนจะพอดีนะครับ มันจะเต็มแบบเต็มเต็มถังเลย ถ้าซื้อมาจะรอนเดียวก็เติมใส่หม้อครับอย่าใส่ใส่หม้อพักนะครับเติมใส่นี่ให้มันเต็มก่อนครับ ใส่หม้อให้เต็มก่อนถ้าไม่เต็มหม้อพักค่อยเอาน้ำเปล่าใส่เพิ่มครับค่อยเพิ่มน้ำเปล่าตรงหม้อพักครับ นะครับ หม้อน้ำนะครับเติมหม้อน้ำ สตาร์ทเครื่องให้ดู ดูดูใบพัดใบพัด นะครับ ไม่ขยับนะครับไม่ขยับเดี๋ยวอยู่ฝั่งโน้น กับวันแรกนะครับขยับให้ดูแล้วตั้งกับวันแรก นะครับใบพัด ไม่ขยับนะครับ แน่นนะครับ ตอนนั้นแน่น เขย่านี่คอนกลอกๆเลยครับวันนั้นครับ ครับ ก็จะประกอบเติมน้ำสตาร์ทเครื่องให้ดู นะครับก็เติมไป ถังหนึ่งแล้วน้ำยาหม้อน้ำครับสำหรับบางคนไม่เคยเห็นน้ำยาหม้อน้ำครับนี่รถเก่านะครับ นี่รถเก่าไปเข้าศูนย์ไอ้เขาก็เปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำให้อย่างนี้เลยครับจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ ไอ อาการนี้นะครับลูกปืนใบพัดแตกก็รั่วออกมาก็เป็นสีเขียวครับว่า น้ำมันเครื่องแตกออกมา จอดรถทิ้งไว้ผมว่าน้ำมันออกมาเขียวเลยเอาผมก็สงสัยอยู่ครับผมก็ไปดูรู้เลยครับน้ำยาหม้อน้ำ <laughs> จะเป็นสีเขียวเลยครับสีเขียวเลยครับ น้ำยาหม้อน้ำนะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่อง <laughs> ชาวบ้านตกใจเลยนึกว่าเครื่องเครื่องอะไรน้ำมันเครื่องแตกออกมา <laughs> ผมไปดูอ้าวรู้เลย <laughs> น้ำมันไปแตะดูครับไปแตะดูรู้เลยเป็นน้ำยาหม้อน้ำครับ อาการเดียวกันลูกลูก ใบพัดลูกปืนใบพัดแตกครับน้ำน้ำก็ไหลออกมานะครับไหลออกมาเลย จอดรถไหลออกมาเลย ครับก็ให้ดู พอเป็นพิธี <laughs> เดี๋ยวจะเติมหม้อน้ำบางคนก็ไม่รู้จริงครับบางคนบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆครับคนไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ รายละเอียด <laughs> เก็บทุกรายละเอียด <laughs> จ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ครับผมก็ประกอบเรียบร้อย เข้าที่ เดิมทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะทดสอบประกอบเครื่องไอ้สตาร์ทเครื่อง หม้อน้ำก็เติมเรียบร้อย ดู ครับ กะดูก็ได้ครับดันดู ขนาดนี้ครับสิบสอง หม้อน้ำสองแกลลอนก็เติม เอาตรงนี้ เหลือแค่นี้ครับ เหลือนิดเดียว <laughs> เหลือนิดเดียวครับสองแกลลอนจะก็พอดีครับเป๊ะเลยครับ สองแกลลอน นะครับ ก็ทำคนเดียว บางคนเขาก็ว่าหนึ่งสมองสองมืออันนี้ไม่ใช่นะครับ หนึ่งสมองหนึ่งมือ <laughs> ไม่มีเครื่องมือพิเศษครับทำคนเดียวอย่างที่เห็นนะครับไม่มีตัวช่วยไม่มีคนช่วยไม่มีเครื่องมือพิเศษครับนี่ครับ ทำมือเดียวยังทำได้ครับ หลายคนเข้ามาดูก็ทำเลย ไม่กล้าทำครับหลายคนไม่กล้าทำพอเห็นคลิปผมเราก็กล้าทำที่อย่างที่บอกนะครับดูคลิปจ๊ะเอ๋มือหนึ่งทำตามได้เลย ลองสตาร์ทเครื่องให้ดู สตาร์ทเครื่องทดสอบงานเนาะ ทดสอบงานนะทดสอบงานเดี๋ยวจะให้ดู สตาร์ทเครื่องก่อน นะ ให้ดูใบพัดด้วย มันปกติไหมสตาร์ทเครื่องดูด้วยไม่ใช่เปลี่ยนอย่างเดียว ให้ดูถึงตอนจบ สตาร์ทเครื่องก่อน เห็นไหมฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ ไม่สะบัดแล้วนะครับ ตอนลูกปืนแตกสะบัดสายสั่นเลยครับ ก็ไม่สั่นแล้วนะครับ อ่าก็ ปกติดี ทุกอย่าง อ่าก็สตาร์ทลองไว้ หลายนาทีแล้ว อ่า ครับก็ปกติ ถ้าไปไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ สี่พัน สี่พันกว่าครับ สี่พันกว่าก็นี่ก็ ขนาด ทำเองก็ สามพัน กว่าเลยครับนี่ ค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าศูนย์ก็ดีครับศูนย์ก็เขาก็มาบริการถึงที่ครับถึงถึงไร่ถึงนาเลย มีศูนย์บริการนะครับ ก็ปกติทุกอย่างครับก็ รุ่นตึงสายพานเนี่ยบอกท้ายคลิปครับจะจะบอกครับแต่แต่ละรุ่นนะครับแต่ละรุ่น สายพานระยะมาตรฐานนะครับมาตรฐานระยะฟรี ฟรีของสายพาน รุ่นนี้รุ่น L นะครับรุ่น L รุ่น L ก็ทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งมวลรุ่น L ก็อยู่สิบสองครับขนาดนี้ครับประมาณนี้เลยครับสิบสองครับรุ่น L L สาม สิบหก L สี่ แปด L สาม สอง ตรงนี้นะครับ L พวกนี้จะสิบสองครับรุ่น B รุ่น B รุ่น B จะเก้าถึงเจ็ดถึงเก้ามิลลิเมตรครับรุ่น B ครับ ถ้ารุ่น รุ่นจะมีรุ่น L L นี่ครับจะจะเท่ากันหมดครับรุ่น L ครับสิบสอง สิบสองมิลลิเมตรนะครับรุ่น M เนี่ยจะมี จะมีหลายหลายระยะครับรุ่น M ครับรุ่น M นะ M M U ห้า ห้าศูนย์หนึ่ง สิบสองเท่ากันอยู่ครับเท่ากับรุ่น L ครับ M หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดห้า ดับเบิลยู ดี เนี่ยสิบถึงสิบสองครับมาตรฐานก็สิบสองครับมาตรฐานครับแต่รุ่นรุ่น M เก้าห้าสี่ศูนย์ครับ M แปดห้าสี่ศูนย์นี่จะสิบกับสิบสองก็ประมาณเดียวกันครับแต่รุ่นนี้จะแตกต่างแตกต่างครับรุ่นนี้รุ่น M M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับจะแตกต่างสิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับรุ่นนี้ ระยะฟรีจะจะเยอะจะเยอะกว่าครับจะเยอะกว่าทุกรุ่นครับ ระยะฟรีแต่รุ่นรุ่นที่ระยะน้อยๆก็ M หกศูนย์สี่ศูนย์นี่เจ็ดถึงเก้าครับจะมีสองรุ่นครับรุ่น B รุ่น B กับรุ่น M หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับระยะระยะฟรีจะน้อยครับเราจะดันครับดันดันให้แบบให้มันหย่อนจะน้อยครับดัน ดันได้น้อยครับคือระยะฟรีครับจะน้อยครับ กับโซ่สเตอร์มอไซค์ก็เหมือนกันนะครับเรามีระยะของมันครับหย่อนมากก็ไม่ดีตึงมากก็ไม่ดีครับ สายพานก็เหมือนกันนะครับสายพานก็คล้ายๆกันครับนี่ครับก็ฝากไว้ด้วยความรู้เล็กๆน้อยๆครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ไม่มากก็น้อยแต่แน่ๆครับได้แน่นอนครับความรู้ได้หลายอย่างเลยวันนี้ <laughs> ดูดูซ่อมครั้งนี้ได้ความรู้หลายอย่างเลยครับแบ่งปันความรู้ครับ ไม่หวงวิชา สำหรับคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ พอประหยัด ค่าใช้จ่ายได้ ครับ มีก็กุญแจก็สามเบอร์แค่นี้ครับก็ทำได้ครับอาการอย่างนี้ครับถ้าหนักๆก็ ต้องช่างใหญ่นะครับอย่างเครื่องยนต์อะไรนี้ครับ ตรงนี้ก็ซ่อมอันไหนก็พอทำได้ก็ทำได้ครับก็ทำครับก็ไม่มีก็ไม่มีครูบาอาจารย์นะครับอย่างที่บอกครับ หลายสิ่งหลายอย่างไม่จำเป็นต้องได้เรียนรู้ไม่ต้องมีครูบาอาจารย์ อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจนี่ข้อหนึ่งสมองหนึ่งมือเอง <laughs> ครับ อยู่ที่ใจของเรา ครับก็ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ จ๊ะเอ๋มือหนึ่งเนี่ยคลิปดีๆมีประโยชน์มีสาระมาเสนออีก คลิปหน้าครับผม มีจุดสร้างใครสนใจชุดสร้างสามล้อไว้ลุยลุยนะกับสามล้อมือสองก็ มาชมมา สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง สาม หก สอง สอง สาม จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม